โอ้เป็นอะไรอีกเนี่ย อ้าวแย่แล้ว มาเสียอยู่ข้างทาง
ครับผมพี่
สวัสดีครับ
มันรั่ว
เป็นไรครับ
เอาไม่ดับไม่ได้หรอก
ลูกสูบ
ปั๊มลมมันแตก
อ๋อลูกสูบปั๊มลมเตะเบรกไม่อยู่บ่
ต่อนะ
มันปั๊มลมไม่ขึ้นเลย
อ๋อเนี่ย
เอ้า
อ๋อปั๊มลมไม่ขึ้น
ที่มันดับ
ออกให้ต่อ ดับเครื่องดูเลยว่ามันเป็นไร เฮ้ย
ยิงเกียร์ไม่เข้าเลย
อ๋อ ตัวใบหน่อยใบเกียร์นะใบไฮโล นั่นแหละ ตัวยิงไฮยิงโลอ่ะ ตัวนั้นแหละค้าง จริง
ไปนะ
ครับผม
พี่ไอ้เดียวนะ ไอ้มันที่เอารถมา
อันไหนล่ะ
ไม่รู้แล้วแต่พี่ ทำร้านอยู่
ทำมันค้างเนี่ยมันถึงเข้าเกียร์ไม่ไปอ่ะ
ใช่ ไม่ มันไปปุ๊บปุ๊บมา
เขาไปเรื่องอะไรน้องด้วย
ไปแล้ว
ลมมันรั่วสายแตกหรือเปล่าต่ำนู่นลมมันรั่วอยู่ที่นั่น
เนี่ยนั่นแหละ
ใช่แหละตัวนี้แหละค้างเนี่ยตัวยิงไฮยิงโลอ่ะ
เดี๋ยวดูให้เมย์ดูตัวนี้ก่อนลมมันรั่วอยู่ข้างหลังเลย
แมงเยอะ
ผมจะไม่หนีจะขับตาม เอามาวะ
ขับ
เฮ้ย
ตามยังไงให้พี่ขับไหม
ไม่แล้วมันรั่ว
เข้าเกียร์ก็ไม่ไป
เข้าเกียร์ไม่เข้า
เกียร์ไม่เข้าครับน่าจะตัวยิงโลไฮ
ลมเท่าไหร่แล้ว สาม เข้าหรอสาม มันรอเครื่อง อ๋อรอเดียว
เกิดปัญหานิดหน่อย
มันยิงโลไฮเข้า ไม่รู้ เอาไปหมดลง
นี่ครับ อยู่ข้างทางเลย จะถึงทางออกตรงนี้แหละ ตอนนี้ เข้าใส่เกียร์ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันนั่นมาหลงมัน 6 8อ่ะ 6 8
มา
ไปเลย
ใครขับมาพี่บอก
ลงหายหมดเลย
มันเป็นตั้งแต่ตอนไหนเป็นอยู่นี่นะ
เมื่อกี้เลย
นี่
ไม่ได้ ลง อ่ะเกียร์
ยิงมา
นี่ใส่เกียร์ได้เลย
ทีนี้ไม่ต้องยิงไฮโลนะเองวิ่ง
ไม่ต้องยิงแล้ว
อะไรเองวิ่งอย่างนี้
ไปเลย
แล้วมันไปได้ยัง เออหนู
ได้
ได้แล้ว
ลงวิ่งอย่างนี้แหละไม่
ใช่มันต้องวิ่งอย่างนี้แหละ
ต้องยิงไฮโลหรอก
ตั้มเดี๋ยวพี่ขับเองก่อนก็ได้ นี่ยังขับอีกวะ ฮะ เออเจ็ดเลย
เอ้ ยเดี๋ยว
เออ ผมขับได้
เจ็ดเลย
ลงตัว
เออขับไปขับไปขับไป
ทำไมไปก็เบิ้ลไว้
เฮ้ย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  มันจัดหรอก
<laughs> สายร้อน เอา รถมารถมาเบา
ลุงตุ้งมานั่งกับผมมา มาแล้ว ไม่เอาเดี๋ยวลุงตุ้งเองกลับบ้านมาได้
ๆเสร็จดี ไปแล้วครับเดินทางกลับบ้าน
ผมไปร้านค้าหรอ ร้านค้าเลย
ไปละจบคลิปเลย
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านครับ สวัสดีครับอยู่กับผมมิมล้อเหล็ก Channel นะครับ
เค
ยังไงก็ฝากติดตามเพจมิมล้อเหล็กด้วยครับเอาเสีย
เอา
เอาสมืดเลยป่าววันนี้
มือเลย
โอ้นี่ครับอยู่กับป๋าตุ้งครับ
มัดมือมัดเมน
มือมือเว้นเลยนะ โอ้มันเสบตา
สุดจัดครับป๋าตุ้งอ๋อมันไม่มีเฟซด้วยเหรอ
เอาพี่แมท
เสียบตามันวะ
อ๋อนี่เตือนนี่ยูเสบตา
สายลุยเลยครับป๋าตุงแซมวิ่ง
ถ้าจะเลี้ยวขวาซ้ายเลี้ยวขวา
เอาเลี้ยว ไป
ทางเก่า
ใส่ก็ได้
หรือไปทางไหน
ทางเก่าก็ได้ทางไม่ก็ได้ ทางใดเขาไปสะดวกเขาไปทางนั้นล่ะ
เดี๋ยวเราไปทางเก่าเราดีกว่าครับ
ทางเก่าป่ะ
ใช่ครับ ทางนี้มันสะดวก
เทเลอร์เซเต้มีปัญหาครับลมไม่ปั่น หลงหลง หลงหลงลืมลืมป่ะ
อืม
อะหลงอะหลง
เฉินหลง วัดท่าไม้
อ๋อ บ้านตะมาดโปงจะไปเส้นนี้แหละไปทำไมเราไม่ตามเขาไปล่ะ
ตามเข้าไปป่ะ
ฮะ
ทางนี้ก็ไปได้ด้วย
โอ้ไม่ใช่บ้านเซเต้ไปคนละที่ดิ มันไปได้เบิดละไป แล้วแต่แซมสะดวก แต่สิไปโพอยู่พุ่นไปโพอยู่ไอ้
สะสี่แยกนั่นแหละ
สี่แยกกวันสามแยกกวัน
เราไปทางนี้ดีกว่า
บ่ทันไปน้ำเขานะ ทันไปน้ำเขาสิไปบ้านปัตมาดปวง แล้วก็ไปออกไอ้ บ้านกวัน
ทางนี้มันไม่ซิกเซ็ก
ตอนนู้นมันจะชิคเช็คป่ะ
ใช่ครับ ซิกเซ็ก ใส่วะ
เนี่ยตามมอไซค์นั่นแหละ
นี่เนาะ
แม่นป่ะ
มีแยกข้างหน้าพอดีแหละ นี่แหละซอยนี้แหละเนาะ
นี่แหละเราจะไป สหมิตร มิตรชัยบัญชาป่ะ สรุปแล้วภารกิจเป็นยังไงบ้างแซมมิ่ง ไม่ประสบความ
ไม่คืบหน้าเลยครับ ไม่ประสบความสำเร็จเลยเอาไปสองขั้นกับจมสองขั้นนี่แหละ
สำเร็จป่ะ ต้อง
ยับยับยับ
รถวินต้องมาแล้วครับแบบนี้
เนาะ มันไม่ได้เลยนะ
โอ้มืดตึบเลยว่ะแซม
เห็นไหม
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้มิมล้อเหล็ก Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เอาเฮ้ยพ่อแมนตัว โอ้ยพ่อแมนช่องใหญ่ของตัวนี้
ช่องพี่มีมันหลายช่องพี่มี
ว่า
แต่ผมจะยืมลงช่องผมนะ
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวส่งให้ผมน้ำเด้อส่งคลิปให้ผมน้ำเด้อ
สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แซมวิ่งมิมล้อเหล็กแล้วก็หกล้อดำกรีนครับ สวัสดีครับ